มาเลยเรื่องราวของโรคเด็กกันมั่งค่ะช่วงนี้เปิดเทอม
อืม ครับ
เด็กหลายๆคนเลยไปโรงเรียน2วันกลับค่าย 3วันไปโรงเรียน2วันกลับค่าย3วันโรคนึงที่เป็นโรคที่คือโรคมือเท้าปากต้องบอกว่าโรคนี้เนี่ยไม่มียารักษาโดยตรงค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเป็นไวรัสที่เกิดขึ้นต้องรักษากันตามอาการนะคะแล้วก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันเรามาแลกกรณีศึกษาที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะที่นี่ค่ะเขามีเด็กอายุตั้งแต่2ถึง3ขวบนะคะเข้าเรียนชั้นเตรียมอนุบาลทั้งหมดมีกันอยู่34คน
อืม อืม ครับ
และก็มีครูผู้สอนมีพี่เลี้ยงให้การดูแลกันโดยใกล้ชิดนะคะการเรียนการสอนที่เนี่ยเขาจะเน้นพัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์และสติปัญญาไม่ได้ในวิชาการมากันนะเพราะเด็กยังเล็กอยู่เลย
ครับอืม
ซึ่งการดูแลป้องกันเรื่องราวของโรคระบาดในเด็กนะคะก็จะมีมาตรการอย่างเคร่งครัดและต้องบอกมีการคัดกรองกันทุกวันเลยค่ะ
ครับทางครูผู้สอนก็ให้ข้อมูลนะครับว่าที่ศูนย์เด็กเล็กให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพอนามัยมีการเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากในเด็กและโรคติดต่ออื่นๆมีเจ้าหน้าที่จากรพสตมาข้ามเตี้ยมาให้ความรู้และการเฝ้าระวังที่ผ่านมายังไม่พบเด็กในชั้นเรียนป่วยเป็นโรคมือเท้าปากอาจจะมีโรควัดบางเล็กน้อยนะครับหากมีความเสี่ยงหรือว่าข้อบ่งชี้อาการป่วยจะมีการแยกตัวเด็กและให้ผู้ปกครองมารับกลับไปดูแลเพื่อป้องกันการติดต่อไปสู่เพื่อนในชั้นเรียนนะครับอีกทั้งยังปลูกฝังให้เด็กรู้จักดูแลตัวเองรักษาความสะอาดเน้นการล้างมือที่ถูกวิธีไม่หยิบอะไรเข้าปากด้วยนะครับไปฟังเสียงของคุณครูครับ
ค่ะ
ค่ะมาตรการในการดูแลเด็กเนี่ยส่วนมากพอเรารับเด็กตอนเช้าเนี่ยเราจะมีการตรวจร่างกายเราจะมีการวัดไข้ตอนเช้าวัดอุณหภูมิให้เด็กในตอนเช้าค่ะ สมมติถ้าเราก็จะดูมือดูปาก ดูส่วนหน้านะที่เราดูผิวดูอะไรค่ะส่วนมากคุณครูก็จะเน้นก็ถ้าเด็กเขาอยู่ในศูนย์นะคุณครูจะให้เขาล้างมือบ่อยๆค่ะ ฝึกการล้างมือบ่อยๆคนไหนที่ว่าเขายังเป็นหวัดเขามีน้ำมูกเนี่ยคุณครูจะแนะนำครูจะเป็นการพูดคุยกับผู้ปกครองและเป็นการว่าคัดแยกเด็กออกก่อนให้เขาหยุดก่อนนะคะพอเขาหายดีแล้วก็ค่อยมาเรียนร่วมกันค่ะคือขอความร่วมมือจากผู้ปกครองค่ะ
ต้องดูแลกันทั้งที่บ้านและก็ที่โรงเรียนนะคะเรื่องนี้
นะครับ ครูที่สอนเด็กๆนี่ น่าเห็นใจนะครับเหนื่อย่นะ
ใช เรื่องราวของอารมณ์เรื่องราวของความใจเย็นนี่ต้องมาที่นึ่งเลยค่ะ
ครับ